สวัสดีค่ะสเปียกรบคนเนียเนอะวันนี้น้องปีโคตรอยากรวยนะคะทุกคนค่ะพามากินองุ่นนะคะตอนนี้เวลาบ่ายสามกว่านะคะทุกคนค่ะอากาศร้อนมากๆเลยนะคะทุกคนที่กรุงเทพอากาศร้อนมากๆเลยนะคะเมื่อวานนะคะอ่าที่สุรินทร์นะคะฝนตกนะคะทุกคนค่ะ พุทธเรนอ่าเพลงนะจ๊ะฝนตกนะคะที่กรุงเทพนะคะอากาศร้อนมากๆนะคะ
เยี่ยมมาก
เมื่อวานนะคะที่สุรินทร์ฝนตกนะคะตอนเย็นนะคะมีลมพัดเย็นๆนะคะเมื่อวานเนาะเมื่อวานน่ะเย็นไหมอืม
อร่อยเหรอเอาหุ่น
หวานมากค่ะไปแอมสนับนะจ๊ะองุ่นหวานมากองุ่นไปแอมสนับ
อืม
บางลูกนะคะทุกคนค่ะหวานเหมือนน้ำตาลน่ะเนาะตาลหวานเจี๊ยบเกินอ่ะอืม
เออ
ลูกนี้เสีย
อร่อยแม่รัดผมไปหน่อยนะไม่
ขออีกพวงหนึ่งนะคะทุกคนค่ะอากาศร้อนๆอย่างนี้นะคะต้องกินอะไรหวานๆนะคะทุกคน อากาศกระเดากระเดาจะต้องโหบไปแอมไปแอมเลยจ้ะน้องปีบอกว่า อากาศร้อนๆอย่างนี้ต้องกินอะไรหวานๆ ต้องขอบคุณป๊าป๊ามากเลยนะคะที่ สั่งองุ่นมาให้กินนะคะ ตื่นมาลองตามแม่แม่ ป๊าป๊าสั่งองุ่นตื่นมารับหน่อย เขามาส่งองุ่นนะคะ ป๊าป๊าสั่งองุ่นมากินนี้โลละ แปดสิบบาทนะคะหวานมาก หวานไหมตาล
หวาน
หวานเจี๊ยบไหม
หวานเจี๊ยบ
หวานเหมือนน้ำตาลเลย น้องตาลไปเตรียมหวีมาเดี๋ยวหวีผมให้ หวี กระ กระก็คือหวีลองพูดสิ
เกาหลี
อืม กระก็คือหวี จะหวีผมให้นะเสร็จต่ออ้อย นั่งรอก่อนค่ะ ลูกเมื่อกี้เหมือนกินน้ำตาลเลยนะคะทุกคนหวานมาก สองพวงนี้น้องปีนน้ำหนักขึ้นแน่ๆค่ะ องุ่นหวานมากคุณ หวานเจี๊ยบอะ หวานนึกว่ากินน้ำตาลเป็นเม็ดๆอยู่อะค่ะ อืม ภาษาไทยนะคะ เดี๋ยวน้องปีขอไปก่อนนะคะ ภาษาเขมรสุรินทร์แต่น้องปีสมตสนะจ๊ะ บ๊ายบาย ไปก่อนนะคะ ต่อสันนะจ้า